อีกเรื่องหนึ่งเรื่องราวของการช่วยเหลือนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีเกี่ยวกับภารกิจของ ภารกิจของกองทัพนะคะ ที่ว่าช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งค่ะที่มีอาการป่วยวิกฤตอย่างหนักมากเป็นเด็กหญิงวัยสิบสองขวบอยู่ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก เด็กคนนี้นะคะมีอาการปอดบวมน้ำท่วมปอดแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ จำเป็นต้องรีบไปหาหมอโดยด่วนแต่ทีนี้ปรากฏว่าเส้นทางในจังหวัดตากเนี่ยมันเป็นภูเขาเยอะ แล้วก็รวมไปถึง สภาพอากาศที่มีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยมันก็กระทบต่อการเดินทางนะคะผู้ปกครองจะพาเด็กไปหาหมอเนี่ยลำบาก ดังนั้นงานนี้เนี่ย ทางกองกำลังนเรศวรกองทัพบกได้มีการนำเฮลิคอปเตอร์ นำเฮลิคอปเตอร์ไปรับเด็กหญิงคนนี้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะพลตรีอุกฤษนุชคำแหงผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร ได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการบินกองทัพบกกองกำลังนเรศวรนำเฮลิคอปเตอร์ เป็นแบบสองหนึ่งสอง หนึ่งลำนะคะ ไปช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศเพื่อนำผู้ป่วยเป็นเด็กหญิงวัยสิบสองขวบที่กำลังอยู่ในภาวะหายใจไม่ออกเนี่ย ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช การเดินทางนั้นก็ไม่ใช่ง่ายเพราะว่าฝ่าฝนตกไปแล้วก็พาเด็กขึ้นฮอแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาล นั่นแหละค่ะมันก็เสี่ยงสำหรับเจ้าหน้าที่ที่นำฮอไปด้วยนะคะว่าลมมันพัดลมแรงฝนตกหนักขึ้นมามันก็ลำบากเป็นภาวะฉุกเฉินทั้งคนไปช่วยก็เสี่ยงคนที่ต้องการความช่วยเหลือก็เสี่ยงมันเป็นความเป็นความตายทั้งนั้นเลยเมื่อวานนี้นะคะค่ะซึ่งก็ ที่จริงเด็กนะก็เห็นว่ากันว่าไปรักษาที่โรงพยาบาลท่าสองยางแต่ที่นั่นบุคลากรทางการแพทย์และเครื่องมือมันไม่พร้อม จำเป็นต้องส่งต่อไปที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อวานนี้ก็มีบรรยากาศการไปช่วยเหลือแล้วก็ปรากฏว่า ปรากฏว่าล่าสุดมีการส่งเด็กไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกอย่างเร่งด่วนนะคะค่ะ โดยเฮลิคอปเตอร์นะคะเขาเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์แบบ Bell สองหนึ่งสองได้ทำการยกตัวจากสนามเฮลิคอปเตอร์กองกำลังนเรศวรค่ายวชิรปราการอำเภอเมืองตากจังหวัดตากไปลงที่สนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวร้อยตชดสามสี่สี่ท่ามกลางฝนตกหนักแต่ทุกคนพยักหน้าว่าพร้อมจะไปช่วยเหลือเด็กหญิงสิบสองขวบนำส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชอย่างปลอดภัยนะคะค่ะก็เนี่ยเป็นบรรยากาศที่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศนิดนึงนะคะเขาบอกว่าฝนตกค่อนข้างหนัก แต่เจ้าหน้าที่ของทหารนะคะก็ยังยืนยันว่าจะปฏิบัติภารกิจตรงนี้ในการฝ่าฝนตกลมแรงเพื่อที่จะไปช่วยเหลือ เด็กหญิงนะคะที่ เรียกได้ว่า จำเป็นต้องช่วยอ่ะ เพราะว่าเด็กหญิงคนนี้โอกาสไม่รอดก็สูง เนี่ยละค่ะเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศนิดนึงนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนิดนึงเนี่ยเขาบอกว่าสุดเสียวกองกำลังนเรศวรขี่ฮอฝ่าสายฝน นี่ฝนตกหนักแบบนี้เลยนะคะค่ะ เดี๋ยวดูภาพนะฝนตกหนักแบบนี้เลยค่ะ แต่ไปถึงที่หมายรับเด็กขึ้นฮอได้ เนี่ยนะฝนตกหนักมากเลยเมื่อวานนี้ที่แม่ฮ่องสอน อำเภอขออภัย อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะค่ะ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะอันนี้ เห็นบอกว่าเด็ก เดี๋ยวดูนิดนึงนะคะ อืม เด็กอาการค่อนข้างหนักเนื่องจากว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยสภาพเด็กก็คือหายใจเหนื่อยหอบนอนราบไม่ได้แล้ว นอนราบหายใจไม่ได้แล้วต้องยกตัวตั้งขึ้นนะคะเพื่อที่จะหายใจ แล้วก็ว่ากันว่า อาการของเด็กเนี่ยที่โรงพยาบาลท่าสองยางระบุว่าเด็กไตวายเรื้อรังระบบทางเดินหายใจล้มเหลวแล้วต้องรีบส่งไปยังโรงพยาบาลที่มีความพร้อมก็คือโรงพยาบาล พระพุทธชินราชพิษณุโลกนั่นแหละนะคะอันนี้ ก็บรรยากาศของการ การนำอุปกรณ์เนี่ยนี่นี่คือเจ้าหน้าที่เนี่ยนำอุปกรณ์ไปรับเด็กตอนลงจากหอนำอุปกรณ์ไปรับเด็ก นะ แล้วก็ฝ่าสายฝนกันไปก็เปียกกันไปนั่นแหละค่ะ แล้วก็พาเด็กขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ท่ามกลางฝนตกหนักเลยทีเดียวนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะเนี่ยแหละค่ะภารกิจหน้าที่ชีวิตความเป็นความตายเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ในที่สุดก็นำส่งถึงโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางฝนตกหนักลมแรงแล้วก็เป็นภาวะความเสี่ยงนี่คือนาทีชีวิตนะคะซึ่ง แม้ว่าฝนจะตกหนักขนาดไหนทุกคนบอกว่าได้เห็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติคือมีความมุ่งมั่นช่วยเหลือเด็กเนี่ย ทำงานเต็มที่แบบสุดยอดมากเลยมีคนชื่นชมเยอะมากๆเลยค่ะจากเหตุการณ์นี้นะคะค่ะที่เป็นกองกำลังนเรศวรนะคะช่วยเหลือปฏิบัติหน้าที่ในการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ฝ่าสายฝนไปช่วยเด็กหญิงวัยสิบสองขวบ บ้านของเด็กหญิงอยู่ที่บ้านแม่ตะวอหมู่หนึ่งตำบลท่าสองยางอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก เด็กสภาพ คือหายใจลำบากแล้วหน้ามืดแล้วนะคะอาการโคม่าเหลือเกินต้องรีบถึงมือหมออย่างด่วน เนี่ยเนาะเฮลิคอปเตอร์นะคะค่ะตอนที่นำเด็กขึ้นฮอนะสภาพเด็กขึ้นฮอขึ้นฮอก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วนะคะตอนขึ้นฮอเนี่ยค่ะแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ก็ มุ่งจากจังหวัดตากไปยังพิษณุโลกเนี่ยแหละนะคะ อันนี้เป็นภารกิจที่เรียกว่าฮีโร่ นะบางทีมันอาจไม่เป็นข่าวเราก็ไม่รู้ แต่พอเป็นข่าวก็รับทราบว่า กองกำลังของทหารเนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์มาทำหน้าที่ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารไปถึงมือหมอให้เร็วที่สุด ท่ามกลางฝนตกฟ้าร้องอะไรขนาดไหนมันเสี่ยงเหลือเกินนะคะ ก็ยังฝ่าฟันไปให้เราให้เราได้รับทราบว่ามันมีบรรยากาศแบบนี้จริงๆ เป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นภาวะความเสี่ยงทั้งเจ้าหน้าที่ที่ขับฮออยู่บนฮอแล้วก็ไปรับเด็กนั่นแหละค่ะ มันเป็นความเป็นความตายทั้งนั้นเลยนะคะ